สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนเพ็ชรไพรินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำกล้วยเชื่อมกันนะคะ หลังจากที่เราตัดกล้วยไปส่งลูกค้ากันแล้ว ก็เหลือที่ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราก็จะนำมาแปรรูปด้วยการทำกล้วยเชื่อมนั่นเองนะคะ เราก็จะนำกล้วยมาล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นก็ปอกเปลือกแช่ไว้ในน้ำปูนใสค่ะ แช่น้ำปูนใสไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แช่ให้ท่วมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำมานึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ เพื่อย่นระยะเวลา เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ จะใช้เวลาเคี่ยวนานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เริ่ม กระทะตั้งเติมน้ำลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนั่นเอง ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หวานมากหวานน้อย ส่วนทางเราเรา ไม่ค่อยหวานมากนะคะ ก็ใส่น้ำตาลปึก แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ การใช้น้ำตาลทรายแดงจะทำให้น้ำ ที่เราเชื่อมเนี่ยเป็นสีเข้มมากขึ้นนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มมีความหอมของใบเตยแล้ว แล้วก็หอมกลิ่นน้ำตาลด้วยนะคะ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนจนน้ำตาลละลายดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างละลายเข้ากันแล้ว เราก็จะมาเอา ใบเตยออกนะคะ เอาใบเตยขึ้นเลย ไม่ต้องปล่อยเอาไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เติมน้ำมะนาวลงไปประมาณ 1 ลูกค่ะ เพราะว่ากล้วยเราค่อนข้างเยอะนะคะ นำกล้วยที่นึ่งเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็หมั่นนะคะ พลิกกล้วยนะคะ พลิกไปพลิกมาเพื่อให้น้ำเชื่อมนะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยทั่วถึงกัน ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ หมั่นกลับแต่ว่าเบาๆหน่อยนะคะ ตอนนี้เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกล้วยอาจจะเละได้นะคะ ถ้าหากว่าเกิดฟองก็ช้อนฟองออกนะคะ อย่าให้มีฟอง เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลงวดนะคะ ตอนนี้กล้วยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมของเราเป็นยังไงบ้างคะ หากชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ